สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ ใส่
เดี๋ยวสิใส่หยังใส่หยัง
ไก่ ใส่ไก่
ใส่ไก่หรือใส่โครงไก่
ใส่โครงไก่กับ
ใส่โครงไก่นะคะ
ไก่คือเก่าหั่นล่ะ
นั่นล่ะหมวยสิเป็นคนห่อหมกนะคะงามบ่งามกะเดี๋ยวมาลองเบิ่งค่ะพอบ่ได้แบบเฮ็ดโดนอันแล้วก็บ่งามก็อย่าว่ากันเพราะว่าเฮาเฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยังอะเฮาเฮ็ดกินเองนะคะในครอบครัวบ่ได้เฮ็ดขายมาแม่มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวมาลองกันเบิ่งว่าจังไดแต่ว่าสีรสชาติเป็นตะนัวเป็นตะนัวเบิ่งแหน่ค่ะนี่เลยนะคะอันนี้กินแบบเฮากินจักคนนี่แม่ <laughs> คือหลายแท้
โอ้ย กินเบิดครัวเฮียนเลย
กินเบิดครัวเฮียนเลยอีแม่วะ กินเบิดครัวเฮียนเลย อุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้
มีอยู่5-6 คนพุ่นล่ะ
มีอยู่5-6คนค่ะอันนี้เป็นหมกอันหน่อไม้เนี่ยค่ะหน่อไม้มันจะใส่แม่ตัวนี้บ่
หน่อไม้อยู่บ้าน
แม่ต้นไม้กอหน่อไม้อยู่กอข้างหลังเนี่ยค่ะเป็นกอสองกออยู่ข้างหลังนี่ล่ะหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ของแม่ แบบว่าแบบสดๆเลยเนาะแม่เนาะ
ปลูกไว้
เอามาแบบปลูกไว้แล้วก็เอามาไว้กินจะแบบประหยัด ประหยัดมาเดี๋ยวสิเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวสิลองเบิ่งนะคะจังสิมันบ่แม่ ก็ห่อเป็นอยู่เด้ค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอะนะ แบบนี้ไหมคะ มา อู้สามซ้อนปานนั้นติ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ แม่ตักมาค่ะ
ของสัน
เคียงบ่เคียงบ่
หาหน่อไม้ก็บ่เห็น
มีตอนไก่แหมส่วนมากมีตอนไก่แหมป๊าดคือหมกไงฮะ
จับมันให้มันนั่น
จับมันอย่างนี้เนาะ จับมันอย่างสี่ค่ะ แล้วก็ห่อเขาว่าจังซี่นะ
จับเข้าไปนั่น
ขออภัยนะคะในความที่ไม่ถนัด ห่อเขามาจังซี่ค่ะ ป๊าบโอ้ก็งามอยู่เลยล่ะ
ห่อเขาแน่นๆ
อุ้ยสวยงามมากเขาไม่ต้องตัดตรงดอกแม่ อุ้ยแต่ว่าแม่มันแตกไหม บ่เป็นหยังดอก
สั่นมันสั่น
อ่ะ
สั่นมัน
เอาไป หมกแรกค่ะสะเบิงสิได้จักหมกนี่สะเบิง
เอาใส่ถุงมือเรา
เอาใส่ชนิดก็ได้นะมา หมกต่อไปค่ะ ใส่อีกเลยค่ะ มาเบิงค่ะว่าเขาสิได้จักหมกมื้อนี้
เอาซ่อนนี่ล่ะ
สอนอยู่
โอ้แตก
เดี๋ยวหาอัน ใบตองกะบ่ค่อยมีปานใดดอกเป็นสีอึดใบตองแน่
เอาไปหลายโหด
ไม่มี <laughs> อย่าจังซั่น เอามา ตักมาเลยค่ะคุณแม่ ตักมาเลยค่ะ
ได้บ่ คือเอาอยู่นั่น
เฮาเฮ็ดหมกใหญ่ๆเลยค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดหมกน้อยเพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะเฮาเฮ็ดกินเองอะนะ แบบบ่คือหมกหน่อไม้เลยค่ะส่ำหมกโครงไก่เลยเพราะว่าแบบมันหลายแรงอะนะเบิ่งแหน่มีแต่ตอนไก่แม่นบ่ แต่ว่าหมวยเป็นคนแบบมักกินหมกหน่อไม้ใส่เทิงหมูใส่เทิงโครงไก่แต่ว่ามักแบบว่ามักใส่กินแบบ โครงไก่หลายกว่าเพราะมันมันอะนะมันมีความหอมๆนะแม่เนาะมันเป็นแบบ ว่าแล้วก็น้ำลายไหลเลยนี่ <laughs> อ่ะมาห่อหมกค่ะ มีความแม่ระหว่างอันไก่กับหมูเจ้ามักกินหยัง
ใส่ไก่มันแซ่บกว่า
ใส่ไก่แซ่บกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งไก่ถูกกว่า
เฮ็ดจั่งซี้มาแหน่เฮ็ดมาแหน่นี่ไล่มา
เฮ็ดมาอยู่ เออ
มันเปรี้ยว
งามบ่งามก็ต้องแบบ
ไล่เข้ามาก็
ก็บ่เป็นหยังดอก ได้แล้วหมกที่สองค่ะนี่หมกที่สองค่ะต่อไปเลยจ้าอ่ะเสิร์ฟ เฮาสิแบบเวลาเฮาหมกนี่เฮาใส่เตาถ่านเด้อมื้อนี้นะคะ นู่นนี่นั่นนะคะบ่แม่นหยังนะคะแก๊สเบิด <laughs> ก็เลยต้องใส่เตาถ่านค่ะแก๊สเบิด อ่ะมา ใบตองก็บ่ค่อยงามปานใดดอกเนาะ
พอบ่
ได้อยู่ มาเร็วคุณแม่มา อุ๊ยหอม น้ำอันเดี๋ยวสิให้อีแม่บอกวิธีเฮ็ดแบบสูตรฉบับของคุณแม่นะคะว่าคุณแม่เพิ่นมักเฮ็ดแบบใดนะคะเพิ่นเฮ็ดแบบสูตรจั่งใดมันคือเข้มข้นแล้วก็นัวบักคักเลยเดะเนาะแม่มันแบบ เอาตรงนะคันเราขึ้นตั้งหม้อเราหมกหม้อเลยก็ได้นะคะบ่จำเป็นต้องหมกแบบ หมกใส่ใบตองแบบนี้ก็ได้
หักเข้าใน
เออนี่ล่ะ
หักเข้าไปใน
นี่ล่ะ
หักตัวนั้นเข้ามาหลายๆถึงบ่ล่ะมันเอาตัวนี้ย่านไว้โพด
ถึงอยู่ค่ะ ได้อยู่
ดึงเข้ามาอีก
ดึงเข้ามาสุดแล้วน้ำจนน้ำมันออกเลย
ดึงเข้ามา
แม่บอกวิธีเฮ็ดแหน่
ปรุงตำเคียงปรุงตำ
ใส่หยังแหน่
พริก
กะทิ พริกกระเทียม
ใส่ตะไคร้กระเทียม
กระชาย
กระชาย แค่นั้นแหละ
แค่นี้เห็นบ่ตอนตำนี่ใส่เกลือเข้าไปนำบ่
บ่
ตอนตำบ่ต้องใส่เกลือบ่ก็คือแบบ แต่ว่าเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะสำหรับผู้ใดที่แบบว่าตำย้านพริกกระเด็นเข้าตาคือว่า อยากให้มันแบบแหลกง่ายๆจั่งซี้แนะนำใส่เกลือนำเด้อค่ะแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดต่อแม่เราก็เอาเตรียมหน่อไม้ที่เราเคี่ยนไว้แม่นบ่
ยำไก่ลงไปขัว ใส่เคียง
อ๋อ เดี๋ยวๆขออย่าฟ้าวลัดขั้นตอนเด้อ พอเราตำเสร็จแล้วแม่นบ่เราก็ แม่บอกว่าให้เอาไก่ไปคั่วกับเครื่องที่เราตำก่อน ตอนแรกก็คั่วพริกคั่วหยังก่อนแม่นบ่
ไก่กับพริกใส่กัน
ไก่กับพริกใส่กัน จั่งใดอีกบัดนี้
นัว ชิมเบิ่งใส่เครื่องปรุงใส่ปลาแดก
ใส่ผงชูรส
ใส่รสดีใส่ชูรสใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
เอาไว้ไหนก่อน
พ่อเดี๋ยวใส่หลายแล้วสิ
ลูกโดดใส่น้ำเลยเนาะ
โอเค
รับรองค่ะสูตรยายบี้ แซ่บค่ะบอกเลย แซ่บน้ำผงชูรส <laughs> แม่นบ่แม่แซ่บน้ำหยัง
ชอบน้ำเคียงปรุงล่ะเนาะ
เออแซ่บอยู่เครื่องปรุง
อืมอืม
กับข้าวอีสานนี่ยกมือให้แม่เลยเด้อเพราะแม่เราเฮ็ดแซ่บนะคะ แบบแกงอ่อมหยังซี้แหมแม่เฮ็ดแซ่บนะคะ สำหรับส่วนลูกสาวนี่ลูกสาวมักเฮ็ดแบบ อาหารไทยๆอันนี้อะ เดี๋ยวขอตัวไปห่อก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเที่ยนึงว่าเขาสิตั้งขึ้นเทิงแบบเตาเป็นจั่งใดค่ะแล้วก็ตอนสุกเป็นจั่งใดเนาะ ห่อสุดท้ายค่ะ หมดเกลี้ยงห่อนหล่อนนะคะเดี๋ยวเรามานับเบิ่งว่าเราได้จักหมกว่าหั่นใหญ่ๆจั่งซี้ เอายกๆจะซึ่งมาค่ะ ยกจะซึ่งมา สีดำบ่ต้องเอา ตั้งเทิงนี้เลย ยกแต่ซึ่งมา แบบนี้ละค่ะ ป๊าดเดี๋ยวเราสิมาลองนับกันเบิ่งว่าเราได้จักหมก ได้เยอะอยู่นะเนี่ย1 2เดี๋ยวๆบ่สวยงาม3 4 5 6 7 8 9 10หมกค่ะได้10หมกก็ได้แบบนี้เลยค่ะ <laughs> น่ากินแห้งค่ะลูกค้าเดี๋ยวโอ้ลูกค้าว่าสั่นขอโทษค่ะพอดีเป็นคนแบบไลฟ์สดสภาเนาะก็เลยแบบติดนิสัยคำว่าลูกค้าขอโทษหลายๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะท่านผู้ชมใส่หมดเลยเหรอหนึ่งหมดเลยบ่
ใส่เบิด บ่หนูสิบ่เบิด
หนึ่งแค่นี้ก่อนบ่
อืม
อ่ะหนึ่งแค่นี้ก่อนเนาะมาเดี๋ยวเราไปหนึ่งเตาถ่านเดี๋ยวไปล่อเบิ่งทีเดียวเดี๋ยวพาขึ้นเตาถ่านค่ะ มาค่ะบัดนี้ก็จะยกขึ้นตั้งเตาแล้วค่ะ อ่ะ ยกเลยแม่ยกเลย แน่ ใส่ละฝาเขาดิ ฝาละอุ้ยเป็นจะแซ่บเนี่ย รอสุกนะคะรอสุก รอมันสุก ฝาเขาดิฮะ
หลาย
เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเที่ยนึงตอนที่แบบสุกเลยกันแล้วกันเนาะ มาบัดนี้สุกแล้วนะคะนี่เฮาเอามา sample ก่อนจักสองหมก <laughs> ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ คุณแม่ซิมบ่คือว่าข้ามหมากอยู่ ข้ามหมากอยู่นะคะ
กินเลย
ซิมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งค่ะรอก่อนรอก่อนอันเอาขอจานเลยค่ะ <laughs> ขอจานในจักใบ ขอใบเหย้าด้วยจ้า แกะเลยค่ะเดี๋ยวจะ ลองเบิ่ง ข้าวเหนียวก็ห่อนๆอยู่ ขอบคุณค่ะ สุกแล้วค่ะ มานี่เลยค่ะอายห่อนแบบห่วยๆขึ้นมาเลยเนาะ อายแบบ มีตอนไก่ค่ะว่าอยากเห็นไกลๆเด้อยากเห็นไกลๆเด้ อยากเห็นไกลๆ มา เดี๋ยวเรามาซิมกันเลยค่ะ กับ อันดับแรกเลยค่ะจ้ำน้ำก่อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อนค่ะหมกก็ฮ้อน อุ้ยข้าวฮ้อน แซ่บๆนัว นัวเข้ากันหมด มักๆตรงนี้ล่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนมันฮ้อนอยู่ <laughs> หอมห่วยๆ ครับว่า แซ่บไปเด้อ มัน มักโครงไก่กับหน่อไม้ ที่มันแบบว่ามันแซ่บเพราะว่าหยังเพราะว่า มันแบบ มันเข้ากันโครงไก่มันก็มีความมันแน่เนาะ มันเข้ากันนี่แหละโอ้ฮ้อนๆๆ ยั่วๆจ้า กินแบบวิถีอีสานนะคะ ตอนนี้โครงไก่แตะบ่อันตัวโครงมันแตะบ่ได้นะคะเพราะว่าร้อน หนังมันค่ะ อ่ะ แซ่บเนาะ บ่กินนี่ใช่ไหม ก็นั่งนิ่งแบบเงียบค่ะ
บ่กินบ่กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
ท่านหิว
บ้านหิวบ่เป็นข้าข้าหมากเลย ไป เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเด้อบัดนี้ แม่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หมวยกับแม่นะคะ เพื่อเป็นแบบกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ มื้อนี้ ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะผู้ใดที่แบบ เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามหมู่เฮานำเด้อนะคะมื้อนี้ไปแล้วค่ะแม่ปิดคลิปแน่บอกเขาติดตามเลยเด้อ
ติดตาม
ติดตามช่องของเฮาแม่ลูก นะคะ เราจะมีคลิปต่อไปมาเรื่อยๆเนาะ นะคะคลิปแรกคันมีหยังผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำค่ะไปแล้วค่ะขอตัวไปกินหมกหน่อไม้ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ